พูดถึงอัสนีวสันต์แล้วเพื่อนๆนึกถึงอะไรหรือว่านึกถึงเพลงไหนกันบ้างครับส่วนตัวผมแล้วนึกถึงเพลงจิ๊กโก๋อกหักที่พี่ป้อมและพี่โต๊ะนั้นถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยและวันนี้เรื่องราวของอัสนีวสันต์ลุยกันหมวกวัยรุ่นยุคเก้าสิบ by เพลินดีบ่งบอกความจ้าบในตัวคุณไอเทมที่วัยรุ่นยุคเก้าสิบทุกคนนั้นต้องมีสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นทักเลย อยู่กับตัวยุ่งและช่องเพลินดีครับวันนี้เรื่องราวของพี่ป้อมและพี่โต๊ะอัสนีวสันต์นะครับโดยจุดเริ่มต้นของทั้งสองพี่น้องตระกูลโชติกุลนั้นพี่ป้อมอัสนีเกิดเมื่อวันที่เก้าเมษายนครับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดครับส่วนพี่โต๊ะวสันต์นั้นเกิดในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยพอดีเป๊ะเลยที่ตำบลเซี่ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับซึ่งทั้งสองคนนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่รักในเสียงดนตรีมากๆทำให้ทั้งพี่ป้อมแล้วก็พี่โต๊ะเนี่ยได้ซึมซับความชื่นชอบในเรื่องราวของดนตรีครับจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่มาโดยตลอดเลยโดยในด้านการศึกษาทั้งสองคนนั้นเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาที่จังหวัดเลยครับก่อนที่จะเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพมหานครซึ่งตลอดช่วงเวลาที่เข้ามาอยู่ในเมืองครับพี่ๆทั้งสองท่านเนี่ยก็พยายามฝึกฝนดนตรีอยู่เสมอแล้วก็เริ่มรับงานแสดงดนตรีครับตามผับตามร้านอาหารทั่วไปโดยแนวเพลงโปรดของพี่ป้อมก็คือเพลง Rock ครับมี The Beatles เป็นศิลปินในดวงใจส่วนพี่โต๊ะนั้นชื่นชอบแนวเพลง Folk แล้วก็แจ๊สครับโดยมี Larry Carlton เป็นศิลปินคนโปรดโดยหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นเริ่มตระเวนเล่นดนตรีตามร้านอาหารต่างๆครับก็เริ่มไขว่คว้าหาโอกาสแจ้งเกิดบ้างจนได้ไปประกวดในงานชิงแชมป์ Folk Song แห่งประเทศไทยประจำปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับและได้รับรางวัลชนะเลิศเลยซึ่งในงานประกวดในครั้งนี้เนี่ยก็มีอาจารย์วิมลจงวิไลครับหนึ่งในคณะกรรมการที่เล็งเห็นถึงความสามารถของทั้งคู่แล้วก็รู้สึกประทับใจในฝีไม้ลายมือของทั้งสองนะครับซึ่งอาจารย์วิมลเนี่ยจึงได้ชักชวนให้พี่ป้อมแล้วก็พี่โต๊ะเนี่ยทำวงดนตรีแล้วก็เข้ามาบันทึกเสียงที่สตูดิโอและนี่ก็คือจุดกำเนิดของวง Ist'n ครับวงดนตรีแนว Folk Rock และถือว่านี่คือก้าวแรกสู่การเป็นนักดนตรีมืออาชีพของทั้งคู่อย่างเป็นทางการแล้วก็มีการออกผลงานในนามของวง Ist'n อยู่หลายชุดนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าจนในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยทางพี่ป้อมก็ขอลาออกจากวงเพื่อไปค้นหาแนวทางใหม่ๆในการเล่นดนตรีครับและไปร่วมงานกับวงของพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์ครับในนามของวงโอเรียลเต็ล ฟังก์และต่อด้วยการย้ายไปอยู่กับวงบัตเตอร์ฟลายและเริ่มทำงานเบื้องหลังให้กับศิลปินมากมายหลายคนในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวครับอย่างเช่นพี่เอกธเนศวรากุลนุเคราะห์ครับรวมถึงวงไมโครและอีกมากมายเลยทีเดียวส่วนพี่โต๊ะนั้นยังคงเดินหน้ากับวง Ist'n ต่อนะครับแล้วก็ออกผลงานอีกหลากหลายอัลบั้มเลยทีเดียวจนกระทั่งผ่านกาลเวลามาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับทางพี่ป้อมเนี่ยก็หันมาทำผลงานเป็นของตัวเองและได้ดึงพี่โต๊ะนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยยังอยู่กับ Ist'n นะครับกลับมาร่วมงานด้วยแล้วก็กลายเป็นจุดกำเนิดของอัสนีวสันต์ครับดูโอเพลง Rock สองพี่น้องโดยอัลบั้มแรกของอัสนีวสันต์เนี่ยก็คือบ้าหอบฟางในสังกัดของ Night Spot Production ครับมีเพลงฮิตอย่างบ้าหอบฟางน้ำเอ่ยน้ำใจเป็นเพลงฮิตในอัลบั้มนะครับและหลังจากนั้นความสำเร็จที่แท้จริงก็เกิดขึ้นครับกับอัลบั้มชุดที่สองอย่างผักชีโรยหน้าในปีพศสองพันห้า องพันห้าร้อยสามสิบ ครับซึ่งมีเพลงดังอย่างก็เคยสัญญาสายล่อฟ้าแล้วก็หนึ่งมิตรชิดใกล้ที่เป็นการนำเอาเพลงจากวง Ist'n นั้นมาทำใหม่รวมไปถึงอีกหลากหลายเพลงในอัลบั้มนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเช่นเดียวกันมาต่อกันด้วยชุดที่สามครับกับอัลบั้มกระดี่ได้น้ำในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับมีเพลงฮิตอย่างบังเอิญติดดินยินยอมทำดีได้ดีร่ำไรซึ่งอัลบั้มนี้เนี่ยก็ช่วยตอกย้ำชื่อเสียงของอัสนีวสันต์ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยและหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีครับก็มีผลงานอีกหนึ่งชุดนั่นก็คือฟักทองครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองมีเพลงดังอย่างได้อย่างเสียอย่างหัวใจสะออนและกรุงเทพมหานครที่ต้องบอกเลยนะครับว่าขอบคุณพี่ป้อมพี่โตมากที่ทำเพลงนี้ออกมาแล้วทำให้พวกเราวัยรุ่นยุคเก้าสิบนั้นเนี่ยได้พูดชื่อกรุงเทพมหานครแบบเต็มๆและทำข้อสอบในข้อนี้ได้อย่างคล่องแคล่วกันทุกคนและอัลบั้มนี้เองแหละครับก็เป็นอัลบั้มแรกของอัสนีวสันต์ที่ทำยอดขายทะลุหนึ่งล้านตลับเลยทีเดียวก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ มาต่อด้วยอัลบั้มต่อมาครับกับอัลบั้มสับปะรดครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับก็มีเพลงฮิตอย่างกุ้มใจเธอปันใจคงเดิมแล้วก็สับปะรดครับโดยหลังจากอัลบั้มนี้ทางพี่ป้อมพี่โต๊ะนั้นก็มีการหยุดพักวงไประยะหนึ่งก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกพร้อมกับอัลบั้มรุ้งกินน้ำครับอัลบั้มที่ได้รับคำชื่นชมจากสื่อหลายสำนักและได้รับรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมจากเวทีสีสันอวอร์ดโดยในอัลบั้มนี้เนี่ยก็มีเพลงฮิตหลากหลายเพลงครับไม่ว่าจะเป็นรุ้งกินน้ำรักเธอเสมอลงเอยตาอยู่แล้วก็ลาก่อนครับซึ่งจากอัลบั้มนี้เองครับทางวงเนี่ยก็มีการพักการออกอัลบั้มอีกครั้งโดยในระหว่างที่ไม่ได้มีการออกอัลบั้มใหม่เนี่ยทางพี่ป้อมนั้นก็ผันตัวมาเป็นผู้บริหารค่ายเพลงอย่างมอมิวสิกครับภายใต้เครือของแกรมมี่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับแล้วก็ปลุกปั้นศิลปินคุณภาพมากมายไม่ว่าจะเป็น Blackhead ครับ Silly Fools ครับรวมไปถึงโลโซอีกด้วยและหลังจากหยุดพักไปไม่นานทางอัสนีวสันต์หรือว่าพี่ป้อมพี่โตเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งครับกับอัลบั้มบางอ้อในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับและมีเพลงฮิตอย่างบางอ้อคนหลายใจอยากได้ยินว่ารักกันอย่าเลยขอบใจและอีกมากมายครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆด้วยดีเหมือนเดิมเลยทีเดียวมาต่อกันด้วยอัลบั้มจินตนาการครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าซึ่งมีเพลงฮิตอย่างสิทธิ์ของเธอและอัลบั้มเด็กเลี้ยงแกะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าและอัลบั้มพักร้อนในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับที่เป็นการนำเอาเพลงในอัลบั้มชุดก่อนๆเนี่ยมาทำใหม่ในสไตล์อะคูสติกซึ่งในทุกๆอัลบั้มของพี่ป้อมพี่โตเนี่ยก็มีการปรับตัวให้เข้ากับทุกยุคทุกสมัยอยู่เสมอเลยและนอกจากสตูดิโออัลบั้มของอัสนีและวสันต์เนี่ยก็มีผลงานชุดพิเศษในโอกาสต่างๆรวมไปถึงมีผลงานเดี่ยวแยกกันครับทั้งพี่ป้อมอัสนีแล้วก็พี่โตวสันต์อีกด้วยโดยหลังจากนั้นในปีพศ สองพันห้า ห้าสิบสี่ ครับทางพี่ป้อมแล้วก็พี่โต๊ะเนี่ยมีการออกจากแกรมมี่นะครับแล้วก็ออกมาตั้งค่ายเพลงใหม่ร่วมกับพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคแล้วก็พี่โอมชาตรีคงสุวรรณในชื่อสหภาพดนตรีหรือว่า Music Union นะครับแล้วก็มีการปรับวิธีการทำงานจากที่ต้องทำเป็นอัลบั้มอัลบั้มเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นการออกแบบซิงเกิลเดี่ยวแทนครับและต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับทางสหภาพดนตรีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนชื่อกลายเป็น Music Move ในเครือของสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับทำให้พี่ป้อมและพี่โต๊ะในฐานะผู้ก่อตั้งค่ายเนี่ยได้ย้ายเข้ามาอยู่ใน Move Record ครับเป็นค่ายหลักในเครือของ Music Move แทนโดยซิงเกิลในยุคนี้ก็จะมีทั้งหมดสองเพลงนั่นก็คือใจเย็นๆในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับแล้วก็เธอจะเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับและนอกจากผลงานเพลงแล้วทางพี่ป้อมและพี่โตเองเนี่ยก็มีการจัดคอนเสิร์ตอยู่เป็นประจำครับอย่างเช่นคอนเสิร์ตครบรอบหรือว่าคอนเสิร์ตในโอกาสพิเศษต่างๆครับอย่างล่าสุดเนี่ยกับคอนเสิร์ตทำดีได้ดีอัสนีวสันต์คอนเสิร์ตครับที่จัดไปในวันที่สิบสามสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานี่เองซึ่งก็มีแฟนๆครับไปรับชมกันอย่างล้นหลามซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ได้รับความสุขจากพี่ป้อมพี่โต๊ะไปอย่างเต็มที่แล้วครับแล้วบอกเลยนะฮะว่าคอนเสิร์ตของอัสนีวสันต์เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ทั้งมันทั้งสนุกทั้งโจ๊ะทั้ง Rock กินใจเอาเป็นว่าครบรสจริงๆครับใครเคยไปคอนเสิร์ตของพี่ป้อมและพี่โต๊ะมาแล้วเนี่ยบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะและเร็วๆนี้ครับทางวงนั้นกำลังจะฉลองครบรอบสี่สิบปีครับบอกเลยว่ารอวันประกาศจัดคอนเสิร์ตกันได้เลยผมเป็นคนหนึ่งแหละที่จะต้องไปโจ๊ะอยู่ที่นั่นเพื่อนๆแหละครับนึกถึงอัสนีวสันต์แล้วนึกถึงอะไรแล้วก็เพลงอะไรกันบ้างและมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับพี่ป้อมและพี่โต๊ะอัสนีวสันต์กันบ้างนี่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยครับ